ตัวเครื่องหยอดข้าวเห็นไหมพี่น้อง นี่เลยเจ้าตัวนี้นะครับพี่น้อง ไปกันพี่น้อง ไปกันเลย มาไปกัน พื้นที่ตรงนี้ก็อยู่ประมาณสัก2 ไร่นิดๆนะครับผมนะ2 ไร่นิดๆนะครับ นี่เจ้าตัวนี้นะครับผม เห็นให้ดูกันนะครับนี่ ไปแล้วนะพี่น้องไปแล้วเครื่องหยอดข้าวเรา ท่านใดเข้ามาก็ ชอบก็กดไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับผมนะ นี่เครื่องหยอดข้าวเรานะพี่น้องนะ ตีโค้งตีโค้งพี่น้องตีโค้ง เครื่องหยอดข้าวแล้วนะพี่น้อง ไปเลยกันไปเลยกันไปกันเลย ไป ลุยลุย ท่านใดเข้ามาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่น้อง ลุยกันต่อเลยพี่น้องลุยกันต่อเลย ไปกันต่อพี่น้อง ชาวนาก็ต้องทำนา ปลูกข้าว ได้ผลได้ผลพี่น้องใกล้จะหมดแล้ว รอบนี้น่าจะหมดนะพี่น้อง รอบนี้เติมใหม่ ไปครับพี่น้องลุยๆ ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เครื่องหยอดเมล็ดข้าวนะครับ อันนี้ไม่ได้โฆษณานะพี่น้อง เราไม่ได้โฆษณานะพี่น้อง เรามาทดลอง ว่าใช้ได้ดีไหมปีนี้ ในการหยอดเมล็ดพันธุ์ข้าวนะพี่น้องนะ ไม่สิ้นเปลืองด้วยเครื่องหยอดนะครับ ไม่เหมือนถ้าเราหว่านเอาก็หมดเยอะ ตรงนี้ก็อยู่ประมาณสัก13 กิโลนะครับ ต่อไร่นะพี่น้อง 13 กิโลต่อไร่ ท่านใดสนใจก็สอบถามได้นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับพี่น้องดู เป็นแบรนด์ดราก้อนฟลายนะครับผมแบรนด์ดราก้อนฟลายนะครับ ก็ใช้ดีนะพี่น้อง อันนี้ดินทรายมันก็หล่มนะครับ พี่น้องดินทรายก็หล่มอยู่นะ แต่เราก็หยอดได้สบายๆช่วงตัวนี้เดินหน้าถอยหลังได้ ในราคาอยู่ที่ประมาณ 1,900นะครับผมพี่น้องของดราก้อนฟลาย ราคา 1,900 เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราต้องใช้ เครื่องหยอดข้าวถ้าใช้ระหว่านอ่ะ หนึ่งนกมากินแน่นอนนะพี่น้องนก ปัญหาเกิด สอง ข้าวที่เราได้อ่ะ มันก็จะห่างบ้างถี่บ้าง ไม่เป็นแถวใช่ไหมพี่น้อง นะครับ ก็โอเคนะครับเครื่องนี้ ใช้ง่ายนะพี่น้องนะเราดันไปเฉยๆนะ เนี่ยผมดันมือเดียวเลยนะพี่น้อง นี่ดันไปมือเดียวเลย ข้าวเราก็จะได้เป็นแถว เมล็ดข้าวลงไปก็อยู่มาสัก10 เมล็ดนะครับผม เขาเผื่อไว้ให้เราแล้ว แต่ถ้าเอาไปหยอดเมล็ดถั่ว เราก็จะเปลี่ยนใบมัน เปลี่ยนตัวหยอดนะครับจานหยอดมันนะครับมันจะมีตัว หยอด2 เม็ด3 เมล็ดอะไรประมาณนี้นะครับ ใช้ดีพี่น้องใช้ดี แต่เหนื่อยหน่อย เพราะเราต้องเดิน เหนื่อยหน่อยนะพี่น้อง ต่อมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ในช่อง YouTube ด้วยนะครับผม เห็นไหมพี่น้อง ไม่เปลืองเลยนะพี่น้องไม่เปลืองเลย เดี๋ยวเติมข้าวอีกหน่อย นะครับ ช่องนี้เราก็เติมข้าวนะพี่น้องเนี่ย ช่องนี้ ก็จะเป็นตัวเติมข้าวนะพี่น้อง โอเคพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ นำความรู้ ให้เพื่อน ชาวโลกด้วยกันนะครับต้องการหยอดเมล็ดข้าว หรือหยอดเมล็ด ถั่ว ข้าวโพด แตง มะเขือได้หมดเลยนะครับพี่น้องนะ นี่เอาไปหยอดได้เลย นะไม่ได้รีวิวสินค้านะครับพี่น้องไม่ได้รีวิวนะ เราทำการเราซื้อมาแล้วก็ต้องการเอามาใช้งาน วันนี้แดดร้อนหน่อย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะพี่น้องนะ ของเราเป็นนาดินทรายนะพี่น้องนะ ไม่ว่าจะดินทรายดิน ทามหรือดิน เหนียว ไถใหม่ๆหยอดได้เลยไม่ติด นะ แต่อย่าให้มีน้ำเกินไปนะครับ ปากเป็ดเขาก็จะ ไม่ค่อยทำงาน ของเราประมาณ2 ไร่ นะเมื่อเช้าก็ลงมาประมาณสัก6 โมงกว่าก็ ใกล้ละ วันนี้จะให้เสร็จเลยนะครับพี่น้อง2 ไร่เนี่ย นะครับ เนี่ยข้าวถังนี้ยังไม่หมดเลยเห็นไหมพี่น้องนี่ ยังไม่หมดเลยนะถังสีตัวนี้ก็อยู่ประมาณสัก7.5 โล นะพี่น้อง เดี๋ยวเราเติม เติมเมล็ดข้าวหน่อย พี่น้อง เทลงไปเลย พี่น้อง นี่ เทลงไปเลยนะพี่น้องนะ แต่ต้องเก็บใบไม้ออกด้วยนะครับ นี่ข้าวผมยังไม่ได้เก็บอะไรออกเลย นี่ใบไม้เราเก็บออกนะพี่น้องนี่ เก็บมันออกหน่อยนะ เดี๋ยวมันจะไปตันรูนะครับ เครื่องหยอดเมล็ดข้าวดราก้อนอายเอ้ยดราก้อนไฟนะพี่น้อง ใช้ดีอยู่นะ ราคา1,900ใช้ดีบอกต่อพี่น้อง ถ้าใครสนใจอยากซื้อเดี๋ยวผมส่งลิงก์ ไว้ใน ข้างล่างคลิปนะครับ เลือกแล้วปิดฝา นี่กดเลย ไปต่อพี่น้องเรา นี่เห็นไหม ท่านใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ในช่อง งานช่างทั่วไปงานเพื่อความรู้เลยครับพี่น้อง นี่ครับ แถวของเราก็จะเป็นแถวสไลด์โค้งเลย ไปพี่น้อง นี่ เครื่องหยอดเมล็ดข้าวดราก้อนไฟ ไปแล้วพี่น้อง ลงทีละ10 เมตรนะครับ ระยะห่าง30 เซนนะพี่น้อง ห่างเกินไปไหมผมว่าพอดีนะ แล้วแต่ใครชอบครับมันเปลี่ยนได้ เราเปลี่ยนปากเป็ดได้ให้ระยะห่าง หรือระยะใกล้ก็ได้นะครับพี่น้อง ไปพี่น้องสู้ๆกันไปชาวนาเรา ชาวไร่ชาวนาชาวสวนสู้กันไปพี่น้อง สู้กันไปเลยพี่น้อง ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว สู้กันไปนะพี่น้องตรงนี้ตรงโค้ง ไปต่อพี่น้องไปต่อ ไปต่อ เดี๋ยวพักร้อนก่อนวันนี้ไม่มีลมเลยนะพี่น้องร้อนมาก วันนี้ร้อนสุดๆไม่มีลมเลย โอเคพี่น้อง ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ